คนนี้คุณจองแล้วเว้ย
สวยแล้วยังเต้นเก่งอีกอะ
จริง
พี่คุณเป็นแฟนมีฮาค่ะ
เชีย
มึงมีกี่มือ
สองดิพี่
แล้วมึงมีกี่ตีน
สองมั้ง
และนิชคุณเนี่ยเขามีเยอะกว่ามึงเหรอถ้านิชคุณทำได้พวกมึงก็ต้องทำได้
สู้ๆนะครับ
ถ้าความฝันของพวกน้อง คือการได้เป็นศิลปินความฝันของพี่อ่ะคือการได้เป็นผู้จัดการศิลปินแบบเอสุภาชัยเว้ย
เป็นตุ๊ดเหรอ
พ่อมึงสิ
ค่าเช่าเมื่อไหร่จะจ่าย
ผมนัดค่ายเพลงไว้วันนี้ครับแพลนว่าจะออกอัลบั้มใหม่เดือนหน้าครับผม
ไปแล้วเธอสองคนจะเป็นศิลปินนักร้องปับปับปับ
เลิกบ้าแล้วไปทำมาหาแดกอย่างอื่นเถอะ
ถ้าพวกมึงอยากให้โลกหันมามองพวกมึงนะ มึงก็ควรไปหาคุณปาร์ค
อีกไม่นานความฝันจะกลายเป็นจริงแล้วเว้ย
เราจะไปที่นั่นอ่ะ โดยไม่มีอะไรเลยนะเว้ยเพราะอะไรวะ
เพราะเราสองคน ไม่มีอะไรเลยไงเพื่อน
ไม่ใช่เพราะว่าเราจะไปมีทุกอย่างจากที่นั่นเว้ย
เกาหลีทำได้ไทยแล้วก็ต้องทำได้เว้ย
คนเกาหลีเขาเชื่อว่าถ้าเห็นหิมะแรกให้อธิษฐานแล้วทุกอย่างจะสำเร็จ
พักกับเราไหม
แม่มีฮาไม่ว่าเหรอ
โอ้ยแม่เราชินแล้วเราพาผู้ชายเข้าบ้านบ่อย
พี่ป๋องพี่โต้ง พี่รู้ไหมผมเป็นแฟนคลับของพี่เนี่ยผมซื้อซีดีของพี่ทุกชุด ร้องได้ทุกเพลง เต้นได้ทุกท่า